ไอ้ต้า รถแกอยู่ในกำมือฉัน <laughs>
พอมาแล้วไม่ต้องแล้ว
เอาอีกใช่ไหมได้จัดให้
เอาอีกเหรอ เอาเอาอีกเอาอีก <laughs> พอแล้ว กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับ Channel MNF RiderTH และวันนี้ก็อยู่กับผมนายมะขามคนเดิมแล้วก็แม่สาวไอแม่สาวไอมาในมาดของชุดลำลองแล้วก็หมวกพิสต้าอันสวยงามนี่เอง
ตูดเปียกอะ
เฮ้ยเมื่อกี้เขาฉีดน้ำ เขาฉีดน้ำเทศบาลมาฉีดน้ำให้ต้นไม้
เขาเห็นว่าพวกเราหน้าตาเหมือนคนไม่อาบน้ำแล้วมั้ง
ปรากฏว่าเปียกหมดเลย
เออดิ
วันนี้เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นวันแรกที่แม่สาวไอจะมาทดลองขี่บิ๊กไบค์ออกสู่ถนนใหญ่
เอ้ยฉันต้องขี่เหรอ
ใช่เดี๋ยวต้องขี่
มาอีกแล้วมาอีกแล้วนี่ไงนี่ไง
คู่กรณีมาอีกแล้วเหรอ
นี่ไงคู่กรณี
มันวนอยู่สามรอบแล้ว และเช่นเคยเราได้รถจาก ไหนวะมันอยู่ไหน
ต้าแม
ต้าแมด
น
ตาแมน motherfucker
พอดีต้าแมดมากับรถเทศบาล สีเสื้อสีเดียวกันเลย วันนี้เราขอยืมรถต้าแมดหน่อยเพื่อใช้ในการ test ขับขี่ของแม่สาวไอ
ได้เสมอได้เสมอ
เราจะออกสู่ถนนใหญ่เป็นครั้งแรก
เฮ้ย
รถมึงมีประกันไหมเนี่ย
พูดเป็นเล่นนะ
จริงๆเออ
เฮ้ยอยากได้ fairing ใหม่อยู่พอดีเลย
<laughs> อย่าทำให้ล้มเด็ดขาดเข้าใจไหม
ไม่รู้สิ
เดี๋ยวไปลองกันไป
จะขับได้ปะเนี่ย
เฮ้ยต้องได้สิ
เราปรับเบรกก่อนให้มันใกล้มือ อันนี้คือใกล้สุดแล้วใช่ไหมใกล้ได้อีกอ่ะ
ไม่ไม่ไม่แล้ว
โอเคเดี๋ยวไปเจอกัน
Let's go come on baby จะรอดหรือไม่ จะรอดหรือไม่โอ้ยยิ่งวันนี้นอนน้อยอยู่ด้วยโอ้ยรถก็เยอะ โอ้โห พระอาทิตย์ เอิมเออแล้วเราจะไปไหนกัน มึงถ่ายอะไรเนี่ย คอกูได้แค่นี้ไปไหนเนี่ยจะเราจะไปไหนกันบักขามตอนนี้มาไอ้กำลังคุยกับบักขามผ่านทางเซน่าบลูทูธนะจ๊ะ ไอ้ต้ามันถ่ายอะไรวะมันหัวล้อเนี่ย เออสตาร์ทยังไงแล้วเนี่ย คัดมันแข็งมากเลยปรับได้ไหมเนี่ย ไปไหนล่ะ โอ้ยจะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหม ไปไหนเนี่ย ตบขึ้นใช่ไหมตบขึ้นใช่ไหม งัดขึ้น อ้าวดับ <laughs> มันดับแล้วอ่ะ เออ แล้วเราทำไงต่อเนี่ยพอจะเลี้ยว ชะลอแล้วก็ เอ้ยจะรอดไหมเนี่ยกู เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ไปไหนต่อ โอ้ยรถเยอะ เลี้ยวซ้ายไหนวะ แล้วเวลาชะลอนี่ต้องทำไงแล้ววะลืม เชนอะไรคือเชนเกียร์เอาภาษาคนปกติดิ เออ เออรถนี้มีกี่เกียร์แล้ววะเนี่ยหกใช่ไหม โอ้ มึงก็ โอ้ยกูจะรอดไหมเนี่ยไอ้สัตว์ขำกูทำไม ขอโทษด้วยนะครับมือใหม่หัดขับครับ เอา ดับ มันดับว่ะ
ย่ำขัดสตาร์ทย่ำขัดสตาร์ท
แล้วก็ แล้วยังไงต่อ มันดับคือไม่เข้าใจเวลาจะไอ้นี่รถ
ย่ำขัดสตาร์ท
อ่าแล้ว
แต่ถ้าสมมติยังไงเกียร์นึงอยู่ก็ย่ำขัดตั้งไว้ตั้งเอาไว้เกียร์นึงอะไรก็ย่อมาอะไรก็ได้
คือทำไมต้องพากูไปทางที่รถเยอะด้วยเนี่ยรู้ว่ากูขับไม่ได้ เออแปลกๆนั่นน่ะ ทำไมกูต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วย ไม่เข้าใจเนี่ย เออไม่ทราบว่าทำไมพวกนายไม่พาเราที่รถน้อยๆล่ะ อย่าท้าทายเลยไม่มีตังค์ซ่อมให้มันนะ
เข้าไปในโมงให้เดี๋ยว
โอ้มึงจะให้กูเข้าไปในโมอีกเหรอ เห็นหมวกคนก็รู้แล้วเนี่ยว่าเป็นเรา
ไป
<laughs> เออเราว่าเราต้องเอารถมันไปใช้สักประมาณหนึ่งอาทิตย์อ่ะ เออไม่ทราบว่ามันจะเปิดหมวกฉันทำไมอ่ะ เฮ้ยใครเปิดหมวกกูเนี่ย เลี้ยวซ้ายเราต้องทำยังไงนะกำคลัตช์ มันเลยแล้วอ่ะ ไปดีกว่า <laughs> คือจริงๆจะเลี้ยวเว้ยแต่มันไม่ทันว่ะ อ๋อ เรากำลังสับสนเรื่องเบรกอยู่นะเธอ มันทั้งคลัตช์มือทั้งเบรกมือฉันไม่ค่อยเข้าใจ โอ้ย ฉันมาทำอะไรที่นี่ ถ้าชะลอแบบนี้ต้องกำคัดไหม อ่าเลี้ยวซ้ายไปนะคะ ชักช้าโอ้ ไปแล้วครับ ไป แล้วเราจะไปไหนต่อ เลี้ยวซ้ายไปเลยเหรอ กลับไปที่เดิม ฉันต้องชะลอใช่ไหม โอ้ย เออ มันสับสนนะเธอ ขับทางตรงได้ไม่มีปัญหาเนี่ย ฉันขี่แค่เจ็ดสิบเองนะนายฉันรู้สึกว่าฉันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เฮ้ยแซงได้ไงวะ จะไฟเหรอ ไปจ้า เริ่มจะเข้าใจนิดหน่อยแล้วแหละแต่ฉันงงว่าใครเปิดชิวฉันน่ะ ลมมันเข้าตาฉันแสบตามากเลยนะพวกนาย เริ่มเข้าใจแล้วเริ่มจับทางได้แล้วเว้ยเออแต่ทางโค้งนี่ยังยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้วงการเลี้ยวมันค่อนข้างจะกว้างว่ะ สายนี้ปะ เฮ้ย พักพวกเราหาย โอ้โหสุดจัดประหลัดปอ ไฟเลี้ยวกูก็ยังเปิด เอ เหี้ยเกือบไม่รอด ทำไมฉันต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยแหมถ้าได้เอาไปขับเล่นสักอาทิตย์นี่ ก็น่าจะดีขึ้นนะ แต่พอดีไม่แทบไม่ได้ขับเลยอะรถแบบเนี้ย อะไร
กลับได้ไหม
ได้ขอยืมสักอาทิตย์สิ
เอาตะคุบปีมา เตรียมต้องรีบไปทำแพ้นี่
อะไรนะ
ต้องรีบทำแพ้
โอ้นี่มึงเตรียมสำลีมาทำแผลเลยเหรอ
เอาละครับ และแล้วนี่คือสีหน้าของผู้รอดชีวิต
โอ้ยฉันรอดมาได้พวกนายควรจะดีใจกับฉันนะ
รู้สึกไงบ้างเมื่อกี้
รู้สึกยังไม่ชิน
แล้วก็รู้สึกว่าเมื่อกี้รถจะดับด้วยว่ะ
ใช่เพราะว่าเราค่อนข้างจะสับสนระหว่างคลัตช์กับเบรก
จริงๆแล้วเวลาเราจะจอดเนี่ย เราต้องกำคลัตช์แล้วเราก็พยายามตบเกียร์ลง
อ่า
ใช่แล้วก็กำเบรกกำคลัตช์ไว้ อ่า แต่ของเธออาจจะลืมประมาณว่าเราขี่สกูปปี้ไง
ใช่เราขี่สกูปปี้ทุกวันไงและไอเนี้ยนานๆจะได้จับสักที
เรายังไม่ชินกับระบบคลัตช์ไง เออ รถก็เลยอาจจะดับบ้าง
ยังไม่ชินกับระบบคลัตช์ระบบเบรกแล้วก็เออเขาเรียกอะไรนะการเลี้ยว
อืม
ใช่เรายังไม่ชิน
อันนี้เป็นเรื่องปกติของคนขี่รถคลัตช์ จริงๆ คนขี่รถคลัตช์ตอนแรกๆก็อาจจะดับบ้าง
อืม อืม
อย่างอย่างของนายมะขามเนี่ย ตอนนี้ก็บางโอกาสก็เวลาเผลอๆเงี้ยก็ดับเหมือนกัน
เออขนาดมะขามขับมานานแล้วก็ยังยังดับเลยบางทีเรายังหวั่นๆไงเราไม่เคยออกถนนใหญ่เราก็แค่หัดเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ยเออ
มันก็เลยแบบเกิดอาการเกร็งๆนิดนึง
ใช่โอ้ยโอ้ยไอ้ต้ารถแกอยู่ในกำมือฉัน <laughs>
โอเคครับ ถามชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง MNF RiderTH ด้วย เดี๋ยววันต่อไปนะมะขามจะมีอะไรมาชมก็ฝากติดตามชมกันด้วย วันนี้ขออนุญาตไปปล่อยลมก่อน อ่ะไหนไหนไหนลองปล่อยดิลองปล่อยดิ
เอาเลยไหม
<laughs> พอแล้วไม่ต้องแล้ว ร้ายจริงๆเลยวะ
มันด่าฉัน <laughs> เอาอีกใช่ไหมได้จัดให้
พอแล้วโอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ พอแล้ว